กินเด้อจังน้อยคันเป็นผัวเจ้ามานี่เราสิด่าเด้อก็จะบอก
โอ้ยโต
ฮะ
มึงว่าแม่เป็นคนย่านผัวใช่บ่
เอาเจ้าบ่ได้ย่านผัว
โอ้ยภาษาตุกติ๊กหน่อยภาษาผัวกูเว้าคำเดียวเท่านั้นล่ะ
โอปาโถเจ้าบอกคำเดียวเขาอยู่ชิงนิ่ง
โอ้ยนอกนั้นมันเว้าบ่ เห็นบ่ ขอเสียงหน่อย เห็นบ่ เห็นบ่
นั่นเนี่ย
เห็นบ่
แบบใด
ขนาดแม่บอกว่าแม่พ่อย่านผัวคนก็กรีดมาสั่น
โอ้เจ้าบ่ย่านเว้ยเขาบ่ให้กินเหล้ากินเบียร์เด้
โต
แอลกอฮอล์นี่ห้ามดื่มหน้าเวทีนะผัวเจ้าบอกนะ
โอ้ ย กูสิบอกให้เด้อ
เป็นหยัง
ว่าวเลี้ยงผัวนี่เขามาใกล้ๆกูสิเตะใส่ปาก
โอ้
กูสิเตะมันใส่ลำโพงเบิ่ง
บ่ได้ย่านเลยว่าฉันเถอะ
โอ้ยพี่น้องมาเป็นหมื่นปะนี่สิมาย่านผัวย่านหยัง
เออ
กูเว้าคำเดียวคันมานี่กูสิเสียมันจักบาท
โอ
จำไว้เด้ออย่าจะไปหาย่านผัว
้ ฮะ เกิดมาจะสิไปย่านผัวว่าสันเถอะ
ขอเสียงหน่อย
แต่ว่ามีคนฝากเงินมาให้เจ้าเดี๋ยวหันมาเอาน้ำข่อยเนี่ยนะเพิ่นให้ยกอีกนี่เพิ่นให้อีก
เดี๋ยว
3,000
เอาไม่ข่อยอยู่นี่ข่อยสิยกก่อนไม่ต้องจ้างกูหรอกแต่ถ้ากูซื้อกินยังซื้อกิน
ฮะ เอาจ้างก็บ่ให้จ้างสิ
จ้างก็ได้อยู่ว่าถ้าอยากจ้าง
มีเดี๋ยวข่อยจะเอาให้เจ้า
เออเดี๋ยว จะไปย่านมันภาษาผัว มานี่กูที่เสียมันจักบาทเนี่ย
ข่อยมัก
สอนแก้ว
ข่อยมักขนาดเลยคนบ่ยานผัว เบิดบ่คันบ่เบิดเพิ่นจ้างให้เบิดปองได้ 3,000 นี่พี่ดาวจ้างอีก 3,000 ให้เบิดปอง
ปองนี่ 3,000 บ่
แม่น
โอ้
พี่เงินอยู่น้ำข่อยพี่
ขออนุญาตพี่น้องเด้อบัดสิว่าไม่บัสลีคือดื่มแอลกอฮอล์ด้านบนเวทีแล้วมักหลายแต่บ่บัดสิว่า
เว้ยก็มักแล้วบ่มักเจ้าคือสิกินปานนั้นเนาะ
ข่อยบ่ได้มัก
บ่ได้มักคือกินชูมือ
ข่อยติด
เศร้าบ่ได้บ่นะ
มันนี่เศร้าได้ติดลงทุนมาหลายแล้ว ผัวบอกว่าระวังกูกับเบียร์มึงสิเอาให้หยังแล้วว่ะ
โอ้ปาทัวเขาให้เลือก
ข่อยก็เลิกเลย
ปาเจ้ากล้าเลือกเราว่ะ
ข่อยเลิกกับผัวแล้วข่อยเลิก
โอ้มาเก่งคักแท้
เสียมาเก่งใส่กูที่ภาษาผัวพูดน้อย
โสดว่าทอมนี่มาผู้เดียว
ซ้ำแอวก็นี่โสดค่ะ แต่จะไปไล่กันล่องขามก็แบ่งฝากพี่น้องติดตามน้ำ จักสิออนแอร์มือไหนล่ะกูอดนอนบดมือมือนี่ เป็นนักกันเอวแข็งเรากินเบียร์ซะวันนั้นว่าได้อารมณ์ดีนะ
กิน เบิดบ่ อึบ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 
เบิดป๋องนี่ได้เท่าไหร่ก่อน
3,000 ป๋องวังหัน 5,000 จากพี่ดาวป๋องนี่ 3,000
โต
จ้า เอาก็เป็นนักสัน เอาคือว่าเก่งคักแท้คือเป็นจังซั่น แม่มึงหน่อยหนึงไห้หน่อยหนึงหัวบัด
แม่สิเว้าให้ฟังเด้อ
ว่าจังไหน
พี่น้องฟังข่อยเด้อ
เออเออ
เว้าเลี้ยงผัวมื้ออยู่อย่าไปย่าน
บ่ย่านผัว
อย่าจะไปย่าน
โอ้ย
มันต้องตาต้องเก่งอยู่เสือมากเงิน 3,000 กู ว่าดูเก่าเลยนะ
ฮะ
ว่าดูเก่า
บ่หันคือว่าบ่เอา
ว่าดูเก่าแล้ว
บ่หันคือว่าบ่ให้เอิ้น
มันสิมีการตายเกิดขึ้นแล้วดูเก่า
ผู้ใดสิเป็นหยัง
ข่อยสิตายแล้ว ข่อยสิตายแล้ว
บ่เอิ้นดอก มาพี้ เขาบ่เฮ็ดหยังดอก เขาได้ยินเบิดพอแฮง
หายใจบ่ออกติ
เว้าเล่นเว้าอีหลี ฮู้จักแน่ มันเป็นการแสดง